สวัสดีเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่อีแม่มาดูวิธีเย็บประกบด้านข้างน้องเดรสตัวนี้กันแล้ว โอ้ยมันก็ไม่ยากหรอก มันก็เหมือนเหมือนทุกวิดีโอนั่นแหละ <laughs> แต่การงานเย็บประกบด้านข้างนี้แม่มันก็เป็นแบบเป็นสไตล์เนาะ ฉันก็จะพยายามทำออกมาให้แกดูเกือบทุกแบบทุกขั้นตอนนะอีแม่นะ อ่าดูตามมือฉันค่ะแม่อย่าฟังเสียงฉัน แบบนี้น่ารักเวอร์อีแม่แกไปผลิตขายนะฉันสนับสนุน เออ ฉันคิดค้นออกมาเพื่อพวกแกเลย ฉันผลิตขายเองด้วย แกก็ก๊อปฉัน แกไม่ต้องไปคิดเสียเวลา <laughs> ฉันให้แกก๊อปเพราะฉันอยู่เมืองนอก แกอยู่เมืองไทย แกก็ไปผลิตขายได้เลย หรือแกอยู่เมืองไหนของโลกก็ช่าง ยกเว้นอังกฤษ <laughs> โอเคไหมเออเออ ฉันอยากให้พวกแกมีงานทำ อยากให้ชีวิตแกยุ่งๆไว้อ่าทำแบบนี้นะแม่นะ ก็ไอ้ตะเข็บชนตะเข็บแล้วก็พับมัน แค่นั้นก็จบนะแม่นะวิดีโอนี้ก็แค่นี้นะแม่นะ จะฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีแม่ดาด้วย เดี๋ยวเจอกันวีโอหน้า ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์จ้ะแม่ ฉันจะมาตอบแก โอเคไหมจ๊ะ